ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ league phase นัดที่ ห้า ขอบอกเลยครับว่าทุกคนห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด โดยเฉพาะซูเปอร์บิ๊กแมตช์คู่ระหว่างลิเวอร์พูลที่จะเปิดถิ่นแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดในคืนวันพุธนี้ เนื่องจากคู่นี้มีหลากหลายประเด็นที่ต้องจับตาทั้งความเป็นของแสลงทั้งการอยากล้างแค้น หรือแม้กระทั่งการดวลกันของนักเตะซูเปอร์สตาร์ที่มักจะถูกเปรียบเทียบกันโดยบังเอิญ ดังนั้นขอบสนาม SPECIAL วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูกันว่าซูเปอร์บิ๊กแมตช์คู่นี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ HiLux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่า เพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่ง นุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์ ราชันชุดขาวกับหงแดงนี่เรียกว่าจะเป็นคู่ปรับข้ามประเทศก็ย่อมได้ เพราะว่าทั้งสองทีมต้องฟาดแข่งกันในเกมยุโรปมาตั้งแต่ยุค แปดสิบ แล้ว ตั้งแต่สมัยที่หงแดงเอาชนะมาดริดไป หนึ่งศูนย์ ในนัดชิงชนะเลิศยูโรเปียนคัพปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด แต่มาเจอกันทีๆจนเบื่อขี้หน้าในช่วงประมาณ สิบ ปีหลังนี่แหละครับ แต่ทว่าไอ้สิบ ปีหลังที่ว่ามาดริดไม่ได้ย้ำแค้นแล้วย้ำแค้นอีก ย้ำแค้นจนแฟนๆลิเวอร์พูลไม่อยากเจอหน้าราชาชุดขาว เพราะไม่ว่าหงแดงจะแข็งแกร่งแค่ไหนในยุคเจอเก้นคล็อปจะเล่นในบ้านหรือนอกบ้านก็ไม่เคยเอาชนะเรอัลมาดริดได้เลย แปด ครั้งหลังสุดมาดริดเอาชนะไปถึง เจ็ด นัด และหลุดเสมอเพียงแค่ หนึ่ง นัด ซึ่ง สอง นัดในนั้น คือการเอาชนะลิเวอร์พูลพร้อมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปครอง ถ้าจะให้นับ head to head การเจอกันทั้งหมดมาดริดชนะไปได้ เจ็ด ครั้งเสมอกัน หนึ่ง และลิเวอร์พูลชนะได้เพียงแค่ สาม โดยราชาชุดขาวครับยิงไป สิบเจ็ด ประตู ขณะที่ลิเวอร์พูลยิงไป สิบ ลูก ไม่ว่าจะมองมุมไหนมาดริดก็กินขาด มันจึงเป็นที่มาของคำว่ามาดริดเป็นของแสลงสำหรับหงแดง เพราะว่าต่อให้เล่นดีแค่ไหนก็ไม่เคยชนะเลย อย่างนัดชิงชนะเลิศเมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ครับลิเวอร์พูลดาหน้ายิงกันอุตลุดแต่กลับยิงไม่ผ่านมือตีโบกูตัวได้ พอโดนสวนกลับก็โดนทีเด็ดจากวินิซิอุสไปนาทีที่ ห้าสิบเก้า แพ้ไปอีกครั้ง และถึงแม้ว่ามาดริดจะเป็นของแสลงสำหรับลิเวอร์พูลก็จริงนะครับ แต่การบุกมาเยือนถิ่นแอนฟิลด์ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าลูกทีมของคาร์โลอันเชลอตติจะเดินทางมาที่เมืองเมอร์ซี่ไซด์โดยขุมกำลังที่ต้องบอกว่าเข้าขั้นพิการเนื่องจากนักเตะตัวหลักนะครับเจออาการบาดเจ็บเล่นงานกันไม่หยุดหย่อนล่าสุดราชันชุดขาวเจอข่าวร้ายซ้ำซ้อนเมื่อวินิซิอุสจูเนียร์แนวรุกตัวจี๊ดเจอปัญหาเดี้ยงบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาซ้าย และจะต้องพลาดลงสนามราวๆ สามถึงสี่ สัปดาห์เท่ากับว่าหมดสิทธิ์ลงสนามเจอกับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน และก็ไปเพิ่ม list ผอโรงพยาบาลที่รักษาตัวอยู่ก่อนหน้าประกอบไปด้วยโรดิโกซูอาเมนีการาบาคาว ลูคัสบัตเกต ดาบิดอาราบา และก็เอแดเมลิเต้ารวมทั้งหมด เจ็ดนาย แบบนี้มันก็ชัดเจนเลยครับว่าลิเวอร์พูลมีขุมกำลังที่พร้อมลงสนามมากกว่า ไม่ใช่ว่าหงแดงไม่มีตัวเจ็บนะครับ พวกเขามีหลายคนที่ยังไม่พร้อมลงสนามไม่ว่าจะเป็นอาริซอนเบเกอร์ดิเอโกโชตาหรือแม้แต่น้องเทรนต์นะครับ แต่ทว่าอาร์เนอร์สล็อตมีตัวเลือกทดแทนที่ลงมาเล่นแล้วสร้างผลงานกันได้อย่างไร้รอยต่อ เหมือนกับ Hilux Revo Prerunner รถที่ทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างผ่อนคลายสบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่า ดังนั้นก็ต้องมารอดูกันครับว่าในเมื่อลิเวอร์พูลได้เปรียบทั้งขุมกำลังและเสียงเชียร์จากแฟนๆเดอะคอปในถิ่นแอนฟิลด์จะสามารถเอาชนะเรอัลมาดริดได้แบบที่พวกเขาต้องการได้หรือยังซึ่งไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าสถานการณ์ของเรอัลมาดริดเจ้าของแชมป์ยุโรป สิบห้า สมัยและเจ้าของแชมป์เมื่อซีซั่นก่อนกำลังสุ่มเสี่ยงต่อการตกรอบมากเหลือเกินเพราะว่าปัจจุบันลูกทีมของคาร์โลอันเชลติหล่นมาอยู่อันดับที่ สิบแปด แข่ง สี่ นัดชนะ สอง แพ้ สอง มีเพียง หก คะแนนเหนือโซนตกรอบอันดับ ยี่สิบห้า ลงไปแค่ สอง แต้มเท่านั้นถ้าเกิดว่าราชันชุดขาวบุกไปพ่ายลิเวอร์พูลขึ้นมาครับก็มีโอกาสที่จะหล่นมาเป็นเลขสองนำหน้าเผลอๆหลุดมาอยู่ในโซนสีแดงเลยด้วยซ้ำเพราะว่าในรอบ league phase นะครับมีการแพ้ชนะนัดเดียวอันดับตารางคะแนนเปลี่ยนแปลงได้ทันทีซึ่งตอนที่มาดริดแพ้คาบ้านต่อบาร์ซ่าศูนย์ประตูต่อสี่และต่อด้วยการแพ้คาบ้านให้กับ เอซีมิลาน หนึ่งสาม ตอนนั้นเนี่ยมีข่าวถึงขั้นอาจจะปลดอันเช่เลยด้วยซ้ำผิดกับลิเวอร์พูลครับชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยว่าหงแดงตะแคงฟ้าไม่ใช่แค่การนำเป็นจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยการทิ้งห่างอันดับสองถึงแปดคะแนนแต่พวกเขาครับเป็นจ่าฝูงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ league phase เหมือนกันนี่เป็นสโมสรเดียวในโลกที่สามารถเก็บได้ สิบสอง คะแนนเต็มหมายความว่าถ้าลิเวอร์พูลสามารถล้างตาเอาชนะมาดริดได้สำเร็จพวกเขาจะขยับไปเป็น สิบห้า แต้มโอกาสผ่านเข้ารอบต่อไปในฐานะแปดอันดับแรกบอกเลยว่าสดใสรุ่งโพธิ์ทองซึ่งข้อดีการได้เข้ารอบเร็วครับคือสามารถพักตัวหลักในช่วงท้ายๆได้ดังนั้นคู่นี้นอกจากเรื่องความแค้นและศักดิ์ศรีแล้วความเป็นความตายในการเข้ารอบก็จะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่คู่นี้จะสู้กันแบบโคตรมันหยดติ่งแน่ๆและจำกันได้ไหมครับว่าตอนที่ลิเวอร์พูลต้องกินแห้วช้ำรักพลาดในตัวจูดเบลลิงแฮมมาร่วมทีมทั้งที่มีข่าวมาอย่างยาวนานซึ่งตอนนั้นแฟนๆหงหลายคนก็ปลอบใจตัวเองด้วยการ no สน no care พร้อมประกาศว่ามีโจรไม่มีจูดพร้อมกับตั้งฉายามาให้กับเคอร์ติสโจนเป็นโจรเบลลิงแฮมมันซะเลยซึ่งสิ่งที่แฟนบอลพูดหยอกล้อกันมันก็เกิดขึ้นจริงครับหลังจากจูดเบลลิงแฮมได้เล่นร่วมกับเคอร์ติสโจนเรียบร้อยในนามทีมชาติอังกฤษแต่ทว่าคราวนี้ครับจะเป็นการดวลกันโดยตรงในฐานะคู่แข่งเป็นการปะทะกันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยว่าจะมีโจรไม่มีจูดหรือมีจูดไม่มีโจรเชื่อว่าสองคนนี้สปอตไลท์สาดเข้าหาแน่และอีกหนึ่งคู่ที่จะเป็นการดวลกันของนักเตะระดับโลกคงหนีไม่พ้นคีเลียนเอ็มบัปเป้กับซาร่าหนึ่งคนที่กำลังปรับตัวกับทีมใหม่ส่วนอีกคนกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงยิงประตูเป็นว่าเล่นเรียกว่านัดนี้สู้กันมันหยดเราจะมารอดูกันครับว่าโมฮัมเหม็ดซาร่าจะสามารถล้างอาถรรพ์เอาชนะเรอัลมาดริดได้หรือยังเพราะตั้งแต่เขานะครับย้ายมาอยู่ทีมลิเวอร์พูลซาร่าไม่เคยเอาชนะราชาชุดขาวได้โดยเฉพาะการแพ้ในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วถึงสองครั้งสองครา HiLux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่าเพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์